เรียกได้ว่าออกมาท้าชนรถ อี วี จากจีนเลยก็ว่าได้นะสำหรับ Tesla Model สาม Long Range ใหม่ ที่มีระยะทางวิ่งได้ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร เรียกได้ว่าตลาดนี้ Tesla ก็ไม่ยอมเหมือนกันออกมาแข่งกับ อี วี จีนเลย แล้วก็ทำให้มันนั้นวิ่งได้ไกลกว่าเดิมด้วย ส่วนขนาดแบตเตอรี่ของโมเดลสาม Long Range ใหม่เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ไตรภาคขนาด เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ hour นะครับ ซึ่งก็จัดหาโดย แอล จี นั่นเองนะครับ แล้วก็มีระยะทางวิ่งได้เนี่ย แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร และ แปดร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของ ซี แอล ที ซี และการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่าในโมเดลสามแล้วจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วิใช่ไหม แต่ในตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง วิ ส่วนขนาดมิติของตัวรถไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความยาว ความสูง รวมไปถึงระยะฐานล้อเนี่ยยังมีขนาดเท่าเดิม น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม แต่เมื่อรวมเอาน้ำหนักของตัวรถทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ขนาดยางนะครับอยู่ที่ สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด และ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า และที่สำคัญเลยก็คือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับที่ขับเคลื่อนติดอยู่ทางด้านหลังนะฮะให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อยสอง แรงม้า ซึ่งต้องบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเอ็ด กิโลวัตต์นั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังในรุ่นมาตรฐานของโมเดลสามนั่นเองที่มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลวัตต์ โดยชนิดของมอเตอร์เนี่ยเปลี่ยนจากรุ่น สาม ดี เจ็ด เนี่ยเป็นรุ่น สาม ดี หก ซึ่งก็ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากนี้ Tesla ในจีนเองเนี่ยยังมีการอัปเดตรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างโมเดลสาม Performance ด้วยนะครับที่สามารถวิ่งได้ หกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จากเดิมเนี่ยที่วิ่งได้ หกร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนราคาของ Tesla Model สาม Long Range นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะณตอนนี้นะครับในประเทศจีน และในรุ่นของ Model สาม Performance เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท และณตอนนี้ Tesla ในจีนเองเนี่ยก็เปิดให้สั่งซื้อทางออนไลน์ได้แล้วด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับการมาถึงครั้งนี้ของ Tesla Model สาม รุ่น Long Range ที่วิ่งได้ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร หรือว่าอาจจะเริ่มต้นที่ แปดร้อย กิโลเมตรเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่บ่งบอกว่าแน่นอนฮะเขาต้องการที่จะต่อสู้กับทางด้านของรถ อี วี จากจีนอยู่เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นยอดขายของ Tesla ในจีนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยยอดขาย Tesla ในจีนเนี่ยอาจจะมีการปรับลดลงมาบ้างนั่นเอง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะฮะในรุ่นของ Model สาม Long Range แล้วก็ Model สาม Performance มาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งรุ่นที่น่าสนใจก็คือในรุ่นของโมเดลสาม Long Range นั่นเองนะครับที่วิ่งได้ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยราคาเนี่ยคิดเป็นเงินไทยมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท ต้องบอกว่าถ้าเกิดสู้กับรถจีนเนี่ย อี วี จีนเนี่ยถามว่าสู้ได้ไหมราคานี้ ผมว่าโอเคนะสู้ได้ เพราะอย่าลืมว่าแบรนด์ Tesla เองเนี่ยก็ยังคงเป็น Tesla นะครับก็ยังคงเป็นแบรนด์ที่ติดอันดับตลาดอยู่ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนเนี่ยเวลาจะซื้อรถ อี วี ก็ต้องคิดถึงเหมือนกัน และณตอนนี้ Tesla เองเนี่ยก็พยายามทำรถเนี่ยทำให้คนนั้นสามารถจับต้องได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ มีการพยายามดาวราคาลงมานะให้มันสามารถที่จะจับต้องได้นะคนที่สนใจในรถของ อี วี แล้วก็เพิ่มระยะทางเนี่ยให้มันวิ่งได้ไกลมากขึ้น ซึ่งการอัปเดตโมเดลสาม Long Range ใหม่เนี่ยแล้วก็โมเดลสาม Performance รวมไปถึง Tesla Model Y ที่อยู่ในลายพรางครับที่เขาบอกว่าจะเป็น Tesla ที่มีราคาถูกเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องรอดูนะครับว่าแผนการของทาง Tesla นั้นเนี่ยจะสามารถกระตุ้นยอดขายได้มากน้อยสักแค่ไหน และจะสามารถแข่งขันกับรถ อี วี จีนได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เราต้องรอดูกัน